เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถสูบน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เขต เก้า จังหวัดพิษณุโลก สนับสนุนบุคลากร และรถบรรเทาอุทกภัย พร้อมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ และรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรี ในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และนางปิยพร ดวงมณี รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรี